ช่างดีวันนี้ควันตรงนี้มันออกเยอะมากปกติรถต้องมีควันขนาดนี้ไหม D4D 3,000
ไม่น่าเยอะขนาดนี้นะครับ
อันนี้ถือว่าควันกระทุ้งเยอะเกิน
แต่ตัวนี้ ใช่ครับ
นะครับ
ตามหลักควันเข้ามาท่อร่วมมันจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ
ถ้ามันเยอะหมายความว่ามันมีอะไรแรงดัน
แรงดันของพวก น้ำมันเครื่องภายในเครื่องอาจจะแรงดันสูง
ครับ
สูงเสร็จแล้วทีนี้คือถ้ามันเข้าไปในพวกระบบ ท่อไอดีอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเกิดอาการตันเร็วขึ้น
ครับ
เราก็ต้องปล่อยทิ้ง แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไป
เยอะเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะลองเปลี่ยนน้ำมัน Liqui Moly
ครับผม
10W-40 นะครับ Sport Rider นะครับเจ้ามาเซ็กเทาบกครับเดินทางมาถึง 280,000 กิโลแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าปีเยอะนะปีขึ้นปีที่ 18 แล้วนะครับวันนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ หลังจากซ่อมบำรุงในเรื่องของวาล์วนะครับวาล์วยันไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใช้ผลิตภัณฑ์ Liqui Moly ครับ ตอนนี้กำลังใช้ตัว มอเตอร์คลีนครับ เพื่อจะ ล้างทำความสะอาดนะครับ วันนี้จะใช้นี่ครับ 10W-40 ครับกระป๋องสีฟ้านะครับ แล้วก็สาร เซราเทคนะครับของ Liqui Moly หมดเลยครับ ขับมาสักประมาณ15 นาทีนะครับไอกระทุ้งก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่นะครับนี่ครับ สังเกตว่านะครับ ไอน้ำมันกระทุ้งมีบ้างครับแต่ก็มีน้อยลงนะครับมีน้อยลง เมื่อก่อนนี้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ ถ้าขับออฟโรดมานี่นะครับโอ้โหควันกระทุ้งแรงมากอันนี้เปลี่ยน Liqui Moly นะครับ 10W-40 นะครับ
สนับสนุนโดย มิตรไทยแอดแวนผู้แทนจำหน่ายยางโยโกฮาม่าอย่างเป็นทางการ และซ่อมบำรุงช่วงล่างจังหวัดเชียงใหม่ 053 283 288